กราบสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนนะจ๊ะพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องจ้ายามมื้อเช้าทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวไผ่กสิพามากวดกาเบิ่งเฮือนนะพี่น้องมาบ่าตอนนี้ดอกไม้เฮาเหลือหยังแหน่นะพี่น้องแล้วก็สวนครัวเฮาสิเป็นอะไรนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนครัวรอบๆบ้านนะพี่น้องว่าเราปลูกอะไรไว้กินบ้างนะจ๊ะว่าจะพาว่าจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งจ้ามื้อนี้อากาศดีดีพี่น้องช่วงนี้จะเป็นหัวลมออกนะพี่น้องเนาะมันจะลมรักษาสุขภาพด้วยเด้อจ้าไปเขาก็เริ่มกันเลยนานมือนานดินมีดอีกแล้วแม่นยังระบาดนี่พังยังระบาดนี่
โจนอแก้วนอ
พอเฮียเฮ้ยพาไปเบิ่งใส่เกิดปะไปไปเบิ่งน้ำกันเลยจ้าว่าจะมีอะไรดูบ้างนะจ๊ะนี่เดี๋ยวจะพาไปชมดอกไม้ก่อนเลยไปพี่น้องอ่าเริ่มต้นมาก็จะเป็นดอกอันนี้นะพี่น้องเขาเรียกดอกอะไรนะสวยมากเลยอ่ะบ่จักสื่อจักดอกเปียงพี่น้องเอ้ยอืมงามจังแท้พี่น้องดอกอันนี้บ่มีวันว่าสิเบิดดอก <laughs> ออกมาเรื่อยๆพี่น้องอู้ยบางพวกนะโอ้ยสวยสวยงามมากท้องฟ้ากับดอกไม้อู้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ยกะซ้ำนี่แหละบ้านเฮาก็ได้นี่หมากมันก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่แล้วก็ดอกอันนี้พี่น้องสวย โอ้ยจักเพิ่นเพิ่งพังอย่างเนาะ รอบๆบ้านกะ นี่พี่น้อง มันใกล้จะสุกแล้วเราก็ห่อไว้แบบนี้ เมื่อวานนี้กินสองหน่วยพี่น้อง นับเบิ่งก่อนแทนคนหลัก ห่อไว้พี่น้องว่ายันคนหลัก บักหุงเฮากันเรื่องเป็นดอก กินข้าวกับอะไรนะวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสวนครัวพี่น้อง ดอกไม้ เริ่มเหี่ยวแล้วเพิ่นสิหว่านอันนี้พี่น้องจ้า นี่เพิ่นสิหว่านนี่ค่ะพี่น้องเพิ่นสิหว่านใหม่ เพิ่นสิหว่านดอกไม้ใหม่ จะมีเครือหมากบวบพี่น้อง เก็บไปใส่แกงหน่อไม้เบิดแล้วโอ้ยนี่นี่นี่ก็ได้บ่ ยังอยู่จ้ะ นี่ ยังอยู่เด้อจ้า พอดีแซ่บพอดีซ้ำนี้พอดีแซ่บ นี่พี่น้องเพิ่นสิคุณพ่อเพิ่นสิหว่านดอกไม้ดอกเศรษฐีพี่น้องโอ้ยใหญ่เลยพี่น้องบ่ได้มาเบิ่งแต่เหิง งามขนาดพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนครัวบัดนี้ อุ้ยบักอื้อนะ พี่น้อง ต้นฟักทอง ลูกเล็กไม่กล้าจับเดี๋ยวมันจะเน่า นี่คุณพ่อคุณหวาน อันนี้จะเป็นสวนหลังหน้าบ้าน อันนี้จะเป็นผักหอมป้อม พี่น้องผักหอมป้อม หรือว่าเรียกว่าผักชี อันนี้คือผักชี ว้าวพี่น้องปุ๊ เห็นบ่ คุณพ่อคุณหวานไว้พี่น้อง ปลอดสารพิษจ้าอันนี้จะเป็นมะเขือเทศ มะเกล่นพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็ต้นมะเกล่นอันนี้ ต้นมะเขือเทศ อันนี้ต้นเบี้ยมะพริกพี่น้องนี่ อันนี้จะเป็นเบี้ยมะพริกพี่น้อง เบี้ยมะพริก อันนี้จะเป็นต้นมะอึ นี่แหละ หมากมัน แล้วก็จะเป็นมะเขืออุ้ยพ่อมีมะเขืออยู่นี่ อุ้ยพ่อมีมะเขือหวานนำกินกับตำบักหุ่งนี่เห็นบ่พี่น้องนี่แล้วก็จะมีขิงด้วยพี่น้องอันนี้จะเป็นสวนครัวหน้าบ้านแล้วก็มีหมักต้นมะฮุงมะฮุงหมากถึง <laughs> แล้วก็สวนอันนี้จะเป็นหมักพร้าวพี่น้องหมักพร้าวน้ำหอมท้องฟ้าสะบัดงามแหละป้าเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหลังบ้านกันพี่น้องว่ามันจะเป็นยังไงโอ้ยท้องฟ้าโคตรสวยเลยพี่น้องอุ้ยตรงนี้ก็มีนะนี่ป่ะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหลังบ้านกันนี่สวยงามอะไรจะเป็นต้นมะนาวมีขิงมีข่านี่อัปเดตอีกพี่น้องนี่จ้ะต้นดอกกล้วยไม้เหลือเท่านี้แหละพี่น้องใกล้หันกระเบิดแล้วพี่น้องจ้านะเหลือแค่ดอกสีนี้สวยลมลมพี่น้องเย็นเย็นเย็นพี่น้องแดดอยู่แต่ว่ามันลมมันก็เลยเห็นให้เฮาบ่ฮ้อนแดดปานใดพี่น้องอันนี้เขาเรียกต้นอะไรนี่เขาเรียกต้นอีหยังพี่น้องอ่ะแล้วก็สีนี้ด้วยแล้วก็อันนี้เขาเรียกต้นอะไรอ่ะทำไมมันสวยซิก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 อืมป้าเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งสวนครัวกันพี่น้องนี่เป็ดน้อยด้วยกิ๊บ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 แล้วก็จะมีดอกจุมบานเวลาเป็นวันศีลวันพระก็จะกสิมาขอเก็บไปบูชาพี่น้องอันนี้ก็จะเรียกว่าดอกจุมบานสวยอุ้ยพี่น้องสวนหลังบ้านอันนี้ก็จะมีถั่วฝักยาวอันนี้จะเป็นถั่วถั่วแหล่อันนี้แหละตำแซ่บพี่น้องถั่วแบบนี้นี่อันนี้ก็ปลอดสารพิษจ้าบ่ได้ใส่ยาพี่น้องแล้วก็ต้นมะพริกแล้วก็มีมีมีต้นผักปังนะพี่น้องนี่อันนี้ก็จะเป็นต้นมะฮุงหลังบ้านพี่น้องแล้วก็จะมีข่านี่อันนี้จะเป็นหมากปังพี่น้องหมากผักปังนั่นแหละนี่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 แล้วก็อันนี้คุณพ่อหวานใหม่พี่น้องนี่ผักหอมผักซีคือกันพี่น้อง ต้นมะอึก็มีอีกแล้ว อันนี้เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง เสียงอะไรอะ ต้นมะปังอันนั้นมันสุกแล้ว แล้วก็จะมีต้นมะเขือน้ำพี่น้องมันจะเป็นมะเขือคืน อืม ต้นผักบางจองลงพี่น้องเอ้ย อันนี้จะเป็นมะเขือคืน มันสิบ่คือมะเขืออันนั้นเลยพี่น้องนะ แล้วก็จะมีต้นผักบุ้งพี่น้อง ต้นเบี้ยมะพริกแล้วเออฮ้อน โห ผักขะแยงแล้วก็ปลูกไว้ อันนี้พี่น้องจะเป็นยอดผักปังพี่น้องจ้านี่ แซ่บแซ่บได้พี่น้องมันอ่อนนี่อุ้ยคุณแม่บ่เห็นนั่นนี่คุณแม่เห็นคุณแม่เก็บไปให้ลวกเลยเด้มื้อเช้านี่ นี่ แล้วก็จะมียอดอันนี้ ไว้กินกับส้มตำ ใบ ที่เขาเอาไว้ใส่ สั่ว เขาเอิ้นผักแพรวพี่น้อง แล้วก็มีนี่เครือมันด้วยอ้าวใครเอามันมาปลูกไว้ ใครเอามันมาปลูกไว้ แล้วก็อันนี้ไม่ถางออก นี่พี่น้อง มะเขียบ น้อยหนานั่นแหละ นี่เบิดยามมันแหละก็ยังมีอยู่ได้พี่น้อง แต่มันก็บ่ค่อยโดก นี่ ว้าว แล้วก็มีต้นกระถินข้างบ้านข้างห้องน้ำข้างบ้านเรานี่แหละ ข้างหลังบ้าน แล้วก็จะเป็นต้นมะเขียบอีกแล้ว แล้วก็ผักปลอดสารพิษ นี่ ผักกระโดนโคก แค่นี้พี่น้อง เฮากับ เฮากับสิได้อัน ผ่อนการใช้จ่ายนะพี่น้องเนาะไปนำไผ่ก็สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้องอยู่ในเฮือน แต่ว่าอยู่ในนายังบ่ได้พาพี่น้องไปเลาะเถื่อนะพี่น้องเนาะผัดออกนาเดี๋ยวจะพาไปเลาะเด้อพี่น้องเด้อจ้า อันปลูกไว้พ่อบ่ได้เฮาบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิได้ซื้อแต่ของกินพวกผักพวกอันนี้เฮาก็สิบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้บรรเทาเงินเฮาไปอีกเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้ ซื้อมาปลูกเอาพี่น้องไปซื้อเพิ่นก็แพงแพงพี่น้องแถมมันก็ นั่นแหละพี่น้อง เฮาปลูกเองเฮากับอันปลอดสารพิษเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ยาบ่ได้ฆ่าหยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ปลูกจากธรรมชาติฝุ่นงัวเนาะพี่น้องฝุ่นไก่พี่น้องพี่น้อง อะไรจ้ะพี่น้องสาวไผ่ก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจน้องหลายเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อ มาติดตามว่าสาวไผ่สิพาไปเฮ็ดหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะในแต่ละมื้อนะพี่น้อง ขอบคุณทุกคน เอฟ ซี ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อที่คอย support คอยเป็นกำลังใจให้น้องสาวหลาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคนเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า อย่าอย่าอันขามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งให้จนจบเด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนเด้อ